เคล็ดลับการหาหมอมันจริงๆมันไม่ใช่เคล็ดลับหรอกมันเป็นเหมือนสิ่งที่เราแบบว่าลองทำมาแล้วก็โอเคมันก็แบบได้เจอคำตอบอะไรแบบเนี้ยหาหมอเราต้องเลือกหมอให้มันถูกจริตกับเราอะให้มันตรงจริตกับเรานะคือแบบคุยกันแล้วคลิกอะคุยกันแล้วแบบรู้เรื่องอะคุยภาษาเดียวกันอะ แล้วอุ้มอะโชคดีอย่างนึงที่เป็นคนที่เจอหมอดีแล้วก็เจอหมอทีไรก็คือแบบว่าคุยกันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่สาวอะไรเงี้ยคือหมอเขาก็จะแบบค่อนข้างใส่ใจด้วยอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบเอ้ยอุ่นใจว่าแบบเวลามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ก็คือว่าเราอะสามารถที่จะแบบถามคุณหมอได้ทุกอย่างทุกคำถาม คุณหมอก็จะถามตลอดว่าเอ้ยมีอะไรถามไหมอะไรอย่างเงี้ยตลอดแล้วเขาก็จะแบบ เหมือนคุยกับเราแบบคุยเหมือนเพื่อนเหมือนแบบอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกค่อนข้างโชคดีตรงนี้เนาะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งการหาหมออะมันไม่ใช่แค่หาหมอให้ตรงจริตกับสมมติว่าเราเป็นหนึ่งโรคใช่ไหมอุ้มยกตัวอย่างของตัวเองแล้วกันว่าโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ซึ่งตอนแรกอะไม่รู้ว่าเป็นโรคนี้ก็หนึ่งโรคเนี้ยหามาประมาณ1 2 3 3หมอประมาณ3หมอได้ คือครั้งแรกเนี่ยก็คือตรวจเจอเนื้องอกมดลูกก็คือ1หมอแล้วแต่ยังไม่ใช่สาเหตุของการรักษาอาการปวดท้องประจำเดือน ก็เลยได้เปลี่ยนอีกคุณหมอนึง ทีนี้ก็เป็นเหมือนหมอเวรอะหมอแบบหมอฉุกเฉินอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไปนอกเวลาเนาะก็เลยได้เจออีกหมอหนึ่งก็ไปได้อีกคำตอบหนึ่ง เหมือนกับว่าแต่ก็เจอรอยโรคนะแต่ก็ไม่ได้ให้คำตอบในการรักษาที่ชัดเจนเพราะถือว่าคุณหมอไม่ใช่คุณหมอเจ้าของไข้ ทีนี้ เราก็เลยได้มาหาอีกหมอหนึ่งเป็นหมอคนที่3อันนี้เป็นหมอประจำที่โรงพยาบาลเลย เราสามารถมาหาเขาได้ค่อนข้างบ่อยกว่าหมอแรกที่อยู่ต่างประเทศก็คือจะมาเฉพาะนัดเราเท่านั้นซึ่งถ้าเรามีอาการปวดท้องหรืออะไรที่แบบเป็นฉุกเฉินบ่อยๆอ่ะเราก็จะไม่ค่อยได้เจอเขาก็คือไม่ได้เจอเลยคือเดือนหนึ่งเขาจะมาให้ครั้งหนึ่งประมาณเนี้ย เราก็เลยได้มีโอกาสเจอหมอท่านที่3ซึ่งถือว่าโชคดีมากๆเพราะว่าพยาบาลก็แนะนำด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าคือตอนแรกเราก็แบบไม่กล้ากลัวแบบว่าเราก็ไว้ใจแบบหมอคนแรกเนาะว่ารักษาเรามาแต่แรกอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะเนาะยังไงก็ลองเปลี่ยนดูปรากฏว่าคุณหมอคนที่3กลายเป็นคุณหมอเจ้าของไข้เราไปแล้วแล้วก็รักษาเราจนหายดีจากตอนแรกที่เราอะปวดท้องประจำเดือนแบบว่าเกือบขิดใช่ป่ะแล้วก็กินยารักษาฉีดยารักษาคือ เราก็ใช้ระยะเวลาในการรักษาไม่ถึงเกือบปีนี่แหละมั้งเราก็หายจากการปวดท้องประจำเดือนเว้ยซึ่ง คุณหมอคนเนี้ย ดีมากคือ เราไปหาเขาบ่อยมากเพราะว่า เขาจะอยู่โรงพยาบาลตลอดแล้วก็เราปวดท้องเราแพ้ยาเรากินยาเราไม่โอเคเราฉีดยาเราไม่โอเคเรารู้สึกว่าเอฟเฟกต์ยามันแรงหรืออย่างนี้ใช่ป่ะจนเราอะท้อแล้วเราก็ขอหมออะยุติการรักษาหมออะ แบบงงว่าอ้าวคนไข้เราเขาจะไม่รักษาหรออะไรอย่างเงี้ยคือเราช่วงนั้นคือเราท้อไปแล้วเราคิดว่ามันคงไม่หายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่คุณหมอก็ไม่ยอมแพ้ไม่ถอยก็คือหาวิธีปรับยาปรับการรักษาให้มัน match กับตัวเรา match กับคนไข้อะมากที่สุดแล้วก็ให้เอฟเฟกต์อะกับคนไข้น้อยที่สุด จนเราแบบรู้สึกแบบโอเคแบบคือแบบก็ขอบคุณคุณหมอแบบมากๆเลยที่ทำให้เราแบบว่าหายจากโรคนี้ แต่ทุกวันนี้คือก็ยังแบบก็ยังกินยาอยู่นะก็แบบว่าแต่ว่าเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยคือมันน้อยมากเราก็เลยรู้สึกว่าการหาหมอการเลือกหมอ ถ้าเราสามารถเลือกคุณหมอได้ให้เราเลือก คุณหมอที่คุยกับเรารู้เรื่องอะคุยแล้วตรงจริตถูกจริตกับเราที่สุด แล้วเราสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยที่เขาไม่เอะอะอ้อแอะหรือแบบ ตวาดหงุดหงิดใส่นู่นนี่นั่นแต่ว่าเขาค่อนข้างรับฟังเราแล้วก็ใส่ใจเราเนี่ยถ้าเลือกได้ก็เลือก2ก็คือหาหมอใช่ไหม1โรคแนะนำว่าให้หาอย่างน้อย2หมอถึง3หมอหรือ หาหมอ1โรคแต่แนะนำให้หาอย่างน้อย2โรงพยาบาลหรือ3โรงพยาบาลเพื่ออะไรเพื่อเป็นตัวเลือกในการรักษาของเราว่า คุณหมอคนนี้ วินิจฉัยโรคเหมือนกันไหม คุณหมอคนนี้ใช้วิธีรักษาโรคเหมือนกันไหมใน3ที่ ใน3 choice อย่างเงี้ยคือมันจะได้เป็นแบบว่าเฮ้ยแบบ วิธีที่เราจะดูว่าเฮ้ยมันเราเป็นอันนี้ 100% นะเฮ้ยเรารักษาแบบนี้ดีไหมแล้วก็3ถามกูไม่ใช่กูไหน Google พยายามค้นหาข้อมูลใน Google แต่ว่าพยายามอย่าไปมโนเองเอาเป็นข้อมูลแบบเอาไว้คุยปรึกษาคุณหมอว่าหนูลองอย่างนี้ดูเรามาแล้วแบบนิดนึง มันจะได้คุยกันแบบว่ารู้เรื่อง กับข้อมูลใน Google แล้วก็ โรคที่เราเป็นอาการที่เราเป็นอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณหมอเขาได้ข้อมูลที่ชัดเจนในการรักษาแล้วก็ เราก็จะได้make sure ว่า ข้อมูลใน Google กับที่คุณหมอบอกอะมันถูกต้องตรงกันไหมอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดเองเออเองเพราะอาการแต่ละอย่างของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมมันอาจจะแบบใน Google มันบอกอย่างนึงแต่ว่าอาการเรามันอาจจะแบบเอ้ยใกล้เคียง 80% อีก 20% ไม่ใช่อะไรเงี้ยอันนี้เราก็ปรึกษาคุณหมอได้ประมาณนี้นะคะก็เป็นทริคแล้วกันเป็นทริคที่มาแนะนำในการ เลือกหมอแต่จริงๆก็แบบจะบอกว่าไม่อยากให้เลือกมันก็ไม่ได้หรอกเนาะมันอย่างน้อยถ้าเราเลือกได้เราก็เลือกถ้าเราแบบเปลี่ยนคุณหมอได้อะไรเงี้ยก็ลองเปลี่ยนถ้ารู้สึกว่าไอ้หมอนี้มันเราไม่โอเคอะอะไรเงี้ย แบบเขาให้เวลาในการแบบคุยกับเราน้อยไปอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยยังไม่ทันเข้าไปแป๊บเดียวแบบยังไม่แบบอะไรอะไรเงี้ยก็ลองเปลี่ยนดูแต่ของคุณหมอเขาค่อนข้างแบบเต็มที่แล้วก็มีอะไรจะถามอะไรเงี้ยเขาก็แบบ ถามมาเลยถามจนแบบถามจนเราแบบเคลียร์ทุกอย่างจนแบบโอเคไม่มีอะไรจะถามแหละอะไรเงี้ยแล้วก็รักษากันมาดูแลกันมาแบบโอ้โหค่อนข้างยาวนานเนาะก็ประมาณนี้ก็มาแชร์ให้ฟังกันนะคะ